สวัสดีครับ และนี่คือ T 4000 ประดิษฐ์เจริญคาวเจริญซาวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นประดิษฐ์ T 4000 แบบไบโพล่านะครับ ตัวนี้มีเฟส แต่ตัวนี้ปกติจะมีเฟสแค่ ซีกละ14 12 คู่นะครับ แต่ตัวนี้มี 13 คู่นะครับ เพราะตัวนี้สั่งทำ มา ตั้งแต่ออกใหม่ๆเลย เพราะว่าจะมาใช้ซีกละ 6 ดอกเป็น 12 ดอกนะครับ แต่ตัวทั่วๆไปนะครับ จะมีแค่ 12 คู่นะครับ ต่อ 1 ซีก แต่ตัวนี้มี 13 คู่นะครับไบโพล่า สภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ก็21 นิ้วไว้ 5 ซีกละ 4 ดอกก็แบกได้อยู่นะครับ ได้อยู่แต่จะตึงๆหน่อย ถ้าจะให้ดีแค่ ข้างละ 2 ดอกกำลังสวยนะครับ21 นิ้วไว้ 5ภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ คล้ายๆกัน T 4000นี่จะมี 2 รุ่นนะครับ ถ้าเป็น T สีดำจะเป็นมอสตัว MOSFET ตัว MOSFET นะครับ แต่ตัวนี้เป็น T 4000 Bipolar นะครับ ตัวนี้จะมีเฟสทั้งหมด4กับ13 คู่นะครับ ตัวอื่นจะมีแค่ 12 คู่ ตัวนี้จะมีซีกละ 13 คู่ ไม่มีอะไรมากครับ ใช้งานได้ 18 ค่า 4 ดอก สบายสบาย21 นิ้วก็ถ้าเป็นตัว Accord ก็ ซีกละ 4 ดอกก็ดันได้นะ